ถ้าต้องเลือกระหว่างพัฒนาคนเก่งกับพัฒนาคนไม่เก่ง เราควรจะเลือกแบบไหน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Podcast นักเล่าในตำนาน Channel ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวดีๆ มีสาระและก็ให้แง่คิด และที่สำคัญนะครับ ไม่รบกวนเวลาฟังของคุณจนมากเกินไปสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับ เป็นการพูดถึงเรื่องของคนเก่งและคนไม่เก่ง แน่นอนครับว่าผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเจอเหตุการณ์ในลักษณะที่ว่าเจอทั้งคนเก่งและคนไม่เก่งเนี่ยอยู่ในทีมเดียวกัน แล้วเราจะทำยังไงดีระหว่าง ต้องพัฒนาคนเก่งก่อน หรือว่าพัฒนาคนที่ไม่เก่งก่อน เรื่องราวในวันนี้นะครับอาจจะมีคำตอบให้คุณก็ได้นะครับเดี๋ยวลองไปฟังดู เรื่องราวเริ่มต้นด้วยที่ว่าเจฟครับเป็นผู้บริหารคนหนึ่ง ซึ่งกำลังมีปัญหากับการจัดทีมของเขาอยู่ ซึ่งปัญหาที่ว่านั่นคือ ทีมของเขาเนี่ยมีทั้งคนเก่งและคนไม่เก่งทำให้เขาไม่รู้ว่าจะจัดการกับปัญหานี้ยังไง เพิ่นว่าในสุดสัปดาห์ที่จะถึงครับ เจฟเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปปีนเขากับลูกๆ และก็เพื่อนของลูกๆเขา ในวันนั้นเอง ก็จะมีปีเตอร์ ซึ่งเป็นเด็กที่โตที่สุดในกลุ่มนะครับ มีความสามารถในการปีนเขาได้อย่างรวดเร็ว และในขณะเดียวกันก็จะมีอีกคนนึงคือลิลลี่ น้องสาวคนสุดท้อง ซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยความเป็นเด็กและเล็กที่สุดและยังเป็นผู้หญิงอีก ก็เลยทำให้ปีนเขาได้ช้าอย่างน่าใจหาย สิ่งที่เจฟทำนั้นก็คือเจฟลอง ให้ปีเตอร์ครับล่วงหน้าไปก่อน แล้วก็ให้ลิลลี่เนี่ยเป็นคนรั้งท้าย แต่ปรากฏว่า ผลที่เกิดขึ้นก็คือปีเตอร์เนี่ยนำหน้าไปไกลมากแล้วก็ได้พักผ่อนก่อน ในขณะเดียวกันครับที่ลิลลี่เนี่ยต้องปีนเขาตลอดเวลา และก็เหนื่อยมากไม่ได้พักผ่อนเลย จนทำให้การปีนเขาเนี่ยล่าช้ามากกว่าเดิม คราวนี้เจฟก็เห็นถึงปัญหาครับว่าการที่ให้คนเก่งนำเนี่ยบางทีอาจจะไม่ดีก็ได้ ก็เลยลองเปลี่ยนวิธีใหม่ สิ่งที่เจฟทำก็คือเขาได้ลองเปลี่ยนให้ลิลลี่มาอยู่ด้านหน้าสุด และไล่ลำดับความเร็วในการปีนเขา ไล่มาตั้งแต่ ช้าที่สุดมาจนถึงเร็วที่สุด ซึ่งคนสุดท้ายครับก็คือ ปีเตอร์นั่นเอง ซึ่งปีเตอร์เนี่ยครับก็ได้หน้าที่เป็นคนรั้งท้ายของขบวน ปรากฏว่าพอเจฟใช้วิธีนี้นะครับในการปีนเขาดู สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาสามารถดูแลเด็กๆได้ครบทุกคนอย่างปลอดภัย แต่ปัญหาใหญ่ก็คือการเคลื่อนที่ช้ามาก เพราะทุกคนต้องตามความเร็วของลิลลี่ เจฟก็คิดว่าวิธีนี้ก็ไม่น่าจะ work นะครับ คือการให้ลิลลี่นำเนี่ยก็ทำให้การเดินทางค่อนข้างช้า เจฟก็เลยคิดอีกวิธีหนึ่งใหม่ขึ้นมา ซึ่ง โดยวิธีนี้แหละครับผมทำให้การปีนเขาเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่น คราวนี้ครับเจฟเลือกวิธีที่จะสอนเทคนิคต่างๆในการปีนเขาให้กับลิลลี่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พอลิลลี่ครับ ได้รับเทคนิคแล้วก็เรียนรู้แล้วได้นำมาทดลองในการปีนเขาจริงๆมันก็ทำให้ ความช้าของลิลลี่นะครับกลายเป็นความเร็วขึ้นมามากขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ซึ่งมันก็ทำให้เห็นพัฒนาการของลิลลี่และทำให้การเคลื่อนที่ของกลุ่มนั้นเป็นไปได้อย่างเร็วมากขึ้น สุดท้ายครับมันก็เลยทำให้เจฟไปถึงจุดหมายด้วยเวลาที่เร็วมากกว่าที่คิดไว้มากนั่นก็เป็นเพราะการพัฒนาการระหว่างทางของลิลลี่นั่นเอง จากเรื่องราวในวันนั้นเจฟก็เลยคิดได้ว่าเขาจะจัดการยังไงกับ ลูกน้องเขาที่ยังแก้ปัญหาไม่ตกนั่นสักที จากเรื่องนี้ครับคิดว่าเห็นอะไรกันบ้างครับ สิ่งสำคัญมากๆนะครับเวลาที่เราเจอปัญหานะครับต้องหาให้เจอก่อนว่า อุปสรรคที่สำคัญที่สุดของปัญหานี้คืออะไรและพยายามที่จะแก้ไขที่จุดนั้น ถ้าอุปสรรคของทีมคือลูกน้องที่ไม่เก่งคุณก็ต้องพยายามเพิ่มทักษะของลูกน้องคนนั้นให้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะทุกการเพิ่มทักษะนั้นจะทำให้ความเร็วในการทำงานของทีมคุณเร็วมาก ขึ้นด้วยเช่นกัน หลายต่อหลายครั้งนะครับที่เรามัวแต่คิดว่าไม่ต้องปิดไม่ต้องไปสนใจหรอกพวกคนไม่เก่ง ให้ไปสนใจคนเก่งให้มันเก่งมากขึ้นกว่าเดิมมาก เก่งมากขึ้นกว่าเดิมเสียดีกว่า เดี๋ยวงานก็จะเดินเองแล้วก็ดีเองแต่มันก็ทำให้เราลืมเหมือนกันนะครับว่าคนเก่งเนี่ยก็เป็นแค่คนคนเดียวภายในทีมเท่านั้นเอง ไม่สามารถที่จะแบกทุกอย่างของทีมได้สุดท้ายครับงานก็ไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามีการพัฒนาการคนที่อ่อนกว่าและคนที่ด้อยกว่าเนี่ยให้มีพัฒนาการที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้ความรวดเร็วในการทำงานมากขึ้น กว่าที่จะไปสนับสนุนคนเก่งให้เก่งอยู่คนเดียวนั่นเอง แต่สิ่งสำคัญกว่าที่จะมาถึงจุดนี้นะครับนั่นก็คือการมองหาอุปสรรคสำคัญให้เจอนั่นเอง เพราะการมองหาอุปสรรคสำคัญให้เจอนะครับจะทำให้ปัญหาคลี่คลายลงได้อย่างมหาศาล ลองมองดูในปัญหาที่คุณเจออยู่นะครับว่าทุกวันนี้เนี่ย คุณ หาอุปสรรคที่สำคัญเจอแล้วหรือยัง ก็ขอให้เรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นบทเรียนที่ให้แง่คิดข้อคิดดีๆกับคนที่ได้ฟังครับแต่หากว่าชอบเรื่องราวนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักฟังได้เลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe Channel ของผมไว้ และเราจะมาเจอกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ในทุกๆสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ